คำถามที่รณรงค์อยากรู้ว่าบัญชีผู้มีอิทธิพลของมหาดไทยที่คุณชาดาไทยเศรษฐ์ถืออยู่มีชื่อของลูกเขยท่านด้วยหรือไม่ จากการรับมอบหมายให้ปราบมาเฟียทั่วทั้งแผ่นดิน กลายเป็นว่าหลังบ้านตัวเองครับ ลูกเขยของคุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย หลังจากที่มีการแต่งตั้งจากรัฐบาลได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน ให้เป็นมือปราบผู้มีอิทธิพลของมหาดไทย ตอนนี้บ้านท่านเองกลายเป็นว่ามีความสกปรกเกิดขึ้น ตำรวจปปปบุกจับลูกเขยชาดา ปมเรียกรับสินบนผู้รับเหมา หกแสน ครับมาดูกันซิว่าเป็นยังไงและคุณชาดาออกมาตอบคำถามเรื่องนี้ยังไงบ้าง ล่าสุดนะครับในวันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตำรวจปปปส่วนที่กำลังกับปปทคือเป็นหน่วยงานที่ปราบปรามการป้องกันและปราบปรามการประพฤติมิชอบทั้งคู่นะครับประสานงานกับผู้เสียหาย e-bidding ก็คือคนรับเหมาประมูลงานในจังหวัดอุทัยธานีเขาชนะการประมูลงานสองงานปรากฏว่าในระหว่างการประมูลงานหลังชนะเสร็จแล้วมีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ไปบอกร้านขายวัสดุก่อสร้างไม่ให้ขายกับเขาจนนำมาสู่การเรียกรับสินบนหนึ่งล้านบาทและต่อรองกันไปเหลือหกแสนและก็มีการซ้อนแผนบุกรวบตัวทันทีโดยในการจับดังกล่าวนี้นะครับแน่นอนว่าคนจะต้องถามไปหาคุณชาดาไทยเศรษฐ์แน่นอนเนื่องจากว่าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่รับหน้าที่นี้โดยตรงเลยนะคุณชาดาที่เป็นผู้ปราบมาเฟียเมื่อลูกเขยทำเรื่องฉาวแบบนี้ควรต้องแสดงสปิริตอะไรบ้างไหมอันในมุมหนึ่งคนถามก่อนเลยบอกเอ้ยคุณชาดาบ้านคุณมีปัญหาเรื่องนี้คุณจะรับผิดชอบยังไงในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ได้รับมอบหมายให้ปราบปรามผู้มีอิทธิพลในเมื่อบ้านท่านเองมีมาเฟียซะเองอย่างนี้มีผู้มีอิทธิพลซะเองแบบนี้ตรงจุดนี้ความรับผิดชอบเบื้องต้นเลยนะอันนี้เราต้องยอมรับว่าคุณชาดานี่แมนมากคนจะชอบไม่ชอบบุคลิกแบบไหนไอ้ที่ผ่านมาวางไว้ก่อนณวันนี้สถานะเขาคือรัฐมนตรีช่วยว่าการมหาดไทยเขาบอกให้ลูกเขยเนี่ยลาออกจากตำแหน่งของนายกเทศมนตรีทันทีคนนั่งกฎหมายต่างกันนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องลาออกก็ได้เขารอทางปลัดมหาดไทยชี้มูลมาแล้วค่อยหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ได้ซึ่งใช้เวลาอีกเป็นหลักหลายเดือนเป็นหลักหลายเดือนเรื่อยจะเป็นปีก็ได้ปรากฏเขาออกก่อนเลยเพื่อเปิดทางให้ชาวบ้านเลือกผู้นำคนใหม่ขึ้นมาแทนเลยอ่านี่คือความแมนของคุณชาดานะสำหรับคนในอุทัยธานีถือว่าไม่กักไว้คือเปิดทางเลยเมื่อลูกเขยทำเรื่องแบบนี้คิดว่าคุณชาดารู้เรื่องและมีเอี่ยวด้วยหรือไม่ถ้าเขารู้เนี่ย เขาคงห้ามอ่ะเพราะว่าพ่อพ่อตาเนี่ยเป็นรัฐมนตรีไม่มีใครอยากไปเอี่ยวกับเรื่องแค่นี้นะนี่หลักง่ายๆเลยคนส่วนใหญ่มองว่าคุณชาดาควรลาออกตรงนี้ทนายมีความคิดเห็นอย่างไรและเห็นด้วยหรือไม่ผมก็คิดว่าคุณชาดาควรต้องแสดงความรับผิดชอบ ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์อ่ะ ไม่ใช่ลำพังแค่ให้ลูกเขยลาออก แต่ความรับผิดชอบในตัวคุณชาดาเองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะสิ่งที่คนถามกันเยอะ ถามกันเยอะว่า แล้วลูกเขยคุณชาดาเนี่ยอยู่ในบัญชีของผู้มีอิทธิพลของมหาดไทยด้วยไหม เพราะคุณชาดาจะต้องไปปราบ เนื่องจากว่ามันมีประเด็นที่ว่าคนจะมองเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนไง คนหนึ่งมีหน้าที่ปราบ แต่หลังบ้านคนมีหน้าที่ปราบ กลับมีผู้มีอิทธิพลซะเอง การที่ชาดาบอกว่าไม่หยุดก็ดูแลตัวเอง ทั้งๆที่รู้ว่าลูกเคยทำผิดและตักเตือนแล้ว แต่ไม่ได้รับการแจ้งความหรือจัดการลูกเขยอย่างเด็ดขาด แบบนี้ถือว่าสนับสนุนหรือไม่ เชื่อได้ว่าเขาคงคุยกันแล้วล่ะ เขาคงคุยกันแล้วล่ะก่อนหน้านี้ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าโตๆกันแล้วบางทีผู้ใหญ่ห้ามก็ไม่ฟังหรอก ล่าสุดคุณชาดาเนี่ยออกมาแถลงข่าวที่รัฐสภาออกมาพูดหลายๆอย่าง ซึ่งน่าสนใจไปฟังน้ำเสียงและท่าทีกันดู
ในฐานะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย ผมโทรหาท่านผู้ว่าว่าผู้ว่าครับ อย่างนี้สั่งพักปฏิบัติหน้าที่เลยได้ไหม แต่จำไว้นะครับ ฟังดีๆนะครับ ใช้สมองคิด การพักปฏิบัติหน้าที่ของทุกแห่งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือ เอารองนายกของทีมนั้นขึ้นมารักษาการแทน เมื่อวานนี้ลูกเขยผมจากได้รับการประกันตัว ผมก็คุยกับลูกเขยผม ลูกเขยผมเจอก็ขอโทษครับ ผมบอกไม่ต้องพูดอะไร เราครอบครัวเดียวกัน แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณต้องลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรี
จริงๆแล้วไม่ได้เกินความคาดหมายเพราะก่อนหน้านี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาพูดแล้วว่าให้คุณชาดาต้องชี้แจงตัวเองในการชี้แจงตรงส่วนนี้เราก็ต้องมานั่งดูกันต่อนะครับว่าผลในการรับผิดชอบเพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาของคุณชาดาแล้วมันเป็นปัญหาของพรรคภูมิใจไทยแล้วที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงเพราะขั้นตอนตามกฎหมายคุณผู้ชมรู้ไหมครับคนที่ต้องเซ็นให้ปลดหรือหยุดปฏิบัติหน้าที่ของนายกเทศมนตรีที่โดนจับเนี่ยคือใครปลัดมหาดไทยครับปลัดมหาดไทยทำงานให้กับใครครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละครับคือเผือกร้อนในพรรคภูมิใจไทยณวันนี้ซึ่งยังขว้างได้ไม่ทั้งหมดนะครับ